สวัสดีครับผม แฟนเพจแฟนคลับ FC สุขุมสุคน วันนี้ก็เป็นวันที่4เดือนมีนาคมพ.ศ. 2564ครับผม วันนี้ผม กับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวตามคอกคือเก่าเนาะครับเนาะ เป็นงัวแม่ลูกกับงัวแม่สาวแม่หนึ่งนะครับเด้อเบิ่งแม่ลูกก่อนครับ งัวแม่ลูกลูกผู้ครับนี่ นี่แหละครับเป็นงัวลูกแรกเด้อครับเด้อ
ลูกแรกลูกแรก
เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลอยู่เนาะครับเนาะงัวแม่นี่ เพราะว่าเป็นงัวลูกแรก ครบเครื่องเรื่องบดๆดีนะครับงัวแม่นี่เนาะครับเนาะ
ลูกเพิดบอกเขา
ลูกเพิ่นกันนี่นะครับ
หายัง
หนังเจ้าก็ดีเนาะครับเนาะ หนังเพิ่นว่าน่ะ นอกแต่นอกเพิ่นเจ้าก็ดีครับผม เป็นงัวแดงๆบ่มีจุดบอดเลยนะครับเด้อ บ่มีจุดแดงแต้มหม่องได้เลยนะครับเนาะแดงปอดๆเลยครับงัวแม่นี่
ครับครับครับ
ก็ที่สำคัญเป็นงัวแม่ลูกเนาะครับเนาะ
ครับ
ต้นโตพุ่นนะครับยาวดี
ครับ
ในด้านความสูงที่
โบราณ
แตะร้อยประมาณแตะ140แล้วครับเด้อ38 39ประมาณนี้ครับผมความสูงนะครับเนาะ พุ่นนะครับแข้งขาหน้าขาหลังเพิ่น คอเข้าเพิ่นเบิ่งเอาเลยครับกีบเล็บกีบเท้าเพิ่นพุ่นนะครับ กีบเล็บกีบเท้างามเป็นงามนะครับเนาะงัวแม่นี่เนาะครับเนาะ ขาหลังวันกีบเล็บกีบเท้ามาเอารถครับ
บ่ได้แต่งได้แปลงหยังเรียบขาน่ะ
บ่ ได้แต่งแต้มอย่างเลยเนาะครับเนาะ
หางลามพร้อม
ประเภทเฉดสีเพิ่นมันครับผม พุ่นนะครับเฉดสีเพิ่นแดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มนะครับเด้อ ลึงคอลึงท้องหัวนมนี่เพิ่นครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับเด้อ
หัวนมสี
บ่ขาดบ่เกินนะครับเนาะพอดีพอดีครับสี
สี
พุ่นนะครับแข้งขาคอเข้าเพิ่น ทั้งแม่ทั้งลูกด้านหน้าเนาะครับ มึงหันก็ได้เบิ่งบัด
มึงคอลูกมึง
พุ่นนะครับเบิ่งกีบเล็บกีบเท้าเพิ่นลูกเพิ่นเลยครับผม สักวันเล็บมาเอาโลดเนาะครับเนาะ นี่ผมอยู่มุมสูงนะครับนี่ตอนนี้ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวแม่ลูกลูก อยู่เนาะครับเนาะคมนี่ได้การครับผมเพิ่งได้ลูกแรกเองครับนี่
ไปไหว้ดิ ไปไหว้ดิ
เป็นแม่บอกแม่พันธุ์
เพิ่นได้ใบพร้อมเดี๋ยวไว้ให้พร้อม
โอ้ลูกสีไว้บ่ครับเนี่ย
แม่มีใบเดี๋ยวผมมาให้
โอ้ ตัวลูกเพิ่นสีไว้เด้อครับเด้อมีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะตัวลูกเพิ่นนี่
ตัวลูกมันนี่
เป็นลูกสีไว้มีใบมีหลอดให้เด้อครับเด้อ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหา งัวอยู่ลูกสีไว้อยู่ก็ได้การครับนี่มาพอดีแล้วครับเด้อ อยู่ตามนี่นะครับตามคอกเนาะครับเนาะเหมือนนี่ก็ได้ ตามที่นัดแฟนเพจแฟนคลับไปนะครับผม
แต่ก็บ่แม่น้ำใหญ่น้ำผู้ดีดอก
ครับผมหัวไทยกลางเฮานะครับเด้อ
บ่มัน
ไทยกลางไปหาใหญ่เนาะครับเนาะนี่
แม่น
แต่ว่าที่สำคัญเพิ่นได้ลูกแรกครับผมเพิ่งได้ลูกแรกเนาะครับเนาะ ครบเครื่องเรื่องบดๆดีครับตัวแม่เพิ่นคลิปใบหูดำ คอเข้าดำดี ทั้งหน้าทั้งหลังเนาะครับเนาะคอเข้าเพิ่น กีบเล็บกีบเท้าบ้านมาทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับเด้อ เอาละครับเขาคอกได้เลยครับผม เพิ่นนะครับบรรทายเพิ่น ความสูงอยู่ของเพิ่นจังไดก็ได้ครับผมแต่140เนาะครับเนาะความสูง
ลูกแรกลูกสด
จังไดก็ได้เนาะครับเนาะ วันนี้เบิ้งแม่ลูกแล้วก็สีพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ้งงัวแม่สาวเนาะบ้านครับ งัวแม่สาว ความสูงแม่สาวแม่นี่ก็สีอยู่ประมาณเดียวกันเนาะครับเนาะประมาณ137 38ครับผม เป็นงัวสาว แต่ว่า ก็สมมาแล้วเนาะครับเนาะแต่ว่าสิติดหรือบ่ติดก็บ่แน่ใจ พึ่งเสริงครับนี่ เพิ่งมีอาการติดขัดเพิ่งเสริงไปเนาะครับเนาะบ่ทันผ่านรอบครับผม เสริงไม่ซื่อๆก็ตีเป็นงัวสาวนะครับผม คันลักษณะแบบนี้เนาะครับเนาะตีเป็นงัวสาว งัวจะผสมบ่ได้ตีบางัวราคาทองนะครับเนาะ ตีเป็นราคางัวสาวเลยเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ งัวสาวแม่นี่ พุ่นครับบรรทายเพิ่น บรรทายเพิ่นจีมิเพิ่นดำดีครับผม หัวนมเพิ่นครับผม หัวนมเพิ่นครบถ้วนสมบูรณ์ดีแล้วครับแม่นี่ก็ได้ ทั้งสองแม่เนาะครับเนาะงัวออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮาเลยนะครับเนาะงัวแม่นี่เนาะครับเนาะ ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮาเลยครับ
2 เดือนแต่ว่า
ผมไม่ได้2 เดือนเนาะครับเนาะผมโตไว้
บ่ได้ ว่าประกันนั่นได้ผ่านการเชิญเยอะๆ อัน
เป็นงัวสาวพึ่งเซิงนะครับเนาะเยอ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 ะ
เออ
เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ
เดี๋ยวเขาหาหมูที่หรอก อ๋อเพิ่นเบิ่งอีกได้บ่
นั่นนะครับ เป็นงัวออกสไตล์ประมาณเพิ่นสิ เข้าคอกนะครับเนาะอยากเข้าคอกเอาเข้าคอกเลยก็ได้ครับเห็นชัดแล้วล่ะครับ เพิ่นนะครับทั้งสองตัวนี้ต้นตัว ความสูงพอๆกันเนาะครับเนาะแต่ว่าแม่นี่หนาครับผมแม่สาวนี่หนาเนาะครับเนาะ หนาหนังย่นหนังย่อนดิพอๆกันนะครับหนังย่นหนังย่อนก็ได้ เป็นงัวจิบใบหูดำดีครบเครื่องเรื่องบดๆคือกันนะครับงัวสาวแม่นี่เนาะครับเนาะ ออกสไตล์บามัน ไทยๆเฮาเนี่ยครับ ความสูงพอๆกันเลยนะครับเนาะเบิ่งเอาเลยครับผมความสูงมื้อนี้กันเนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนครับอยากได้ก็ยกแพ็คไปก็ได้เด้อครับเด้อ สำหรับชุดนี้เนาะครับเนาะ
ยกได้
ยกแพ็คไปเลยก็ได้ครับผม
ได้เพราะ
นี่นะครับด้านหน้า นั่นครับความสูงของเพิ่น ความสูงของเพิ่นนี่ไล่เลี่ยกันเลยนะครับเด้อ เป็นงัวแดงปอดๆทั้งคู่ แต่ตัวลูก ตัวแม่ลูก นั่นก็มีดีกรีตรงที่ว่า เพิ่นมีใบให้พร้อมเนาะครับเนาะ
ไว้ให้เดี๋ยวให้
มีใบมีหลอดให้ครับผม ตัวแม่ลูกเนาะครับเนาะ
ตัวตัว
แล้วสาวแม่นี่โค้มโตไปครับผมได้2 เดือนเนาะครับเนาะ
ก็ไปแล้ว บ่ได้ขึ้น
ถ้าแฟนเพจแฟนครับขึ้นมาก
ไปยุ่งเขา2 เดือน
ชุดนี้ก็จังโทรมาเด้อครับเด้อ
เขาขายตอนตรงเขา
ถ้า
ของอีพ่อจะเอาคืออันปลา
ผมมักอยู่ครับงัวแม่นี่เนาะครับเนาะสำหรับคนถ่ายคลิปเด้อครับเด้อ
อันนี้เป็น 500
แม่สาวนี่ก็มาครับผม
มันบ่มี
และที่สำคัญแม่อันตัวที่มีลูกแล้วครับ
หาคือบ่ปัดเลย
ก็ดีสำคัญนะครับสำคัญตรงที่ไหนที่ครับคือตรงที่ว่า เพิ่นได้ลูกแล้วนะครับ ลูกกับลูกแรกครับผมก็สำคัญตรงนี้แหละครับผมก็สิไม่ดี ดีสำคัญสำหรับ
พอมัน
แฟนเพจแฟนคลับมองหางัวสาว ท้องแรกเนาะครับเนาะทั้งคู่เลยครับเนี่ย
เราไปตลาดก็จะถึงอะไรอยู่ผมบ่ได้ไปก็แสนเนาะวัตถุ
แต่ที่แม่นอยู่ใหญ่อยู่แม่นใจคือ พวกหนานี่เนาะแต่คือกันเบิดล่ะ
นี่ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับเด้อ
พวกถอนประกันเด้อ
ถ้าแฟนเพจแฟนครับ
โอ้ย
สนใจก็ทักมาโทรมาครับทกถอนรับประกันให้นะครับเด้อหางมกหางดอกรับประกันให้ครับผม
ไม่แก้พร้อมเนาะเนาะ
เนี่ยบ่ได้ยาก
คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผมขอบคุณในไลน์ครับที่ติดตามแฟนเพจแฟนคลับ FC สุขุทุกคน
บ่ได้เสียค่ารถ เสียเรา
ทกถอนรับประกันหางมกหางดอกรับประกันให้ทั้งคู่เลยนะครับเนาะ
ขายแบบคุณภาพนั้น เป็นขายง่ายง่วง
คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ
ขายไปแล้วบ่คืน
หาแม่ทองเลยพ่อบัดนี้เด้อ